แล้วป๊าป๊ายังไม่กลับมาเหรอ
ป๊าป๊ายังไม่กลับค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะคะ เร็วๆนี้รอหน่อยนะคะ <laughs> ถามถึงป๊าป๊าทุกวันเลย
เรื่องนี้ทำเอาใบเตยสุธีวันค่ะน้ำตาซึมกลางไลฟ์เลยนะคะก็คือน้องเวทมนต์เนี่ยมีการถามถึงดีเจแมนผู้เป็นพ่อค่ะคือคนเป็นแม่คุณผู้ชมคะฟังแบบนี้แล้วก็จุกอกกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้คือชีวิตฟ้าหลังฝนของเธอก็คือใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามนะคะกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะแล้วก็ได้มีการกลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็เลี้ยงดูน้องเวทมนต์ที่เป็นลูกสาวนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้เจอกันนานมากนานถึงหกเดือนเต็มๆเลยค่ะพร้อมที่จะกลับมารับงานร้องเพลงแบบเต็มตัวแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เธอก็มีการไปร้องเพลงในหลายๆพื้นที่ค่ะแล้วล่าสุดนะคะล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคือทำให้แฟนๆน้ำตาซึมไปตามๆกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าใบเตยเนี่ยเขาออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับค่ะแล้วก็พาน้องเวทมนต์เนี่ยมาร่วมด้วยมาพูดคุยกันในไลฟ์ด้วยนะคะบางช่วงบางตอนค่ะคือน้องเวทมนต์เนี่ยก็มีการพูดถึงคนเป็นพ่อนั่นก็คือดีเจแมนนะคะน้องเวทมนต์ถามว่าป๊าป๊ายังไม่กลับมาหรออย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ใบเตยเขาก็บอกอ๋อป๊าป๊าเนี่ยยังไม่กลับค่ะเดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะคะเร็วๆนี้รอหน่อยนะคะถามถึงป๊าป๊าทุกวันเลยคิดถึงป๊าป๊าไหมน้องเวทมนต์ก็บอกคิดถึงค่ะแม่เตยคิดถึงไหมแม่คิดถึงป๊าป๊าไหมคะน้องก็ถามแบบนี้นะคะซึ่งใบเตยเนี่ยก็ตอบว่าคิดถึงสิคะคิดถึงมากๆเลยทุกคนรักหนูนะจะร้องไห้เลยโถลูกเอ๋ยน้ำตาก็คือลืนขึ้นมาแล้วนะคะคือเธอก็บอกว่าเด็กเขาเนี่ยจำจำได้ก็เลยถามถึงป๊าป๊าเขาทุกวันเลยเดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาค่ะป๊าป๊าไปทำงานที่ต่างประเทศนะลูกนะป๊าป๊าคิดถึงหนูมากเลยเดี๋ยวกลับมานะคะรอหน่อยนะปีหน้าแน่นอนค่ะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะหลายคนก็เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่นะคะแล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เธอเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วป๊าป๊ายังไม่กลับมาเหรอ
ป๊าป๊ายังไม่กลับค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะคะ เร็วๆนี้รอหน่อยนะคะ <laughs> ถามถึงป๊าป๊าทุกวันเลย คิดถึงป๊าป๊าไหม
คิดถึงค่ะไม่ติดก็คิดถึงไหม
อืม ถึงเนาะ อืม กอดกอด
แม่คิดถึงป๊าป๊าไหมคะ
อืม คิดถึงสิคะ คิดถึงมากๆเลย
ทำไมอยากขอแม่
<laughs> ทุกๆคนรักหนูนะ เอ้ยจะร้องไห้โทษลูกเอ้ย เอ็นดูจังลูก อืม <laughs> เด็กนะคะเขาก็แบบจำได้ถามถึงป๊าป๊าเขาทุกวัน
ป๊าป๊า
เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาค่ะ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปทำงานที่ต่างประเทศนะลูกนะ
แมง ต่างประเทศอะไร
ป๊าป๊าคิดถึงหนูมากเดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะคะรอหน่อยปีหน้า